นี่แหละครับ มือเซียนในการตัดหวีกล้วยครับ
ตัดต้องเอายาง
กำลังฝึกมาได้ปีกว่าๆ ครับ เนี่ย ตัดต้องตัดในน้ำครับ บ่ให้ยางมันติด เทคนิคครับ
บ่ให้ยางติดหน่วยกล้วย ตัวนี้มันโต ผมก็ต้องตัดถิ่ม
อ๋อ ครับ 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 นี่แหละครับ ความรู้เบื้องต้นในการตัดหวีกล้วย
ต้องหาช่องเลยครับ บ่ซั่นไปโดนหน่วยมัน โดนหน่วยมันบ่ได้เลยครับ โดนหน่วยนี่เสียหายเลย ต้องให้ปลายมันออกมา
ชวบ โอ้ย มีดดีๆ เฮ็ดพิเศษเลยบ่ครับ หรือ
เฮ็ดมื้อนั้นล่ะ นี่ล่ะ เฮ็ดมื้อนั้นน่ะ
โอ้
เนี่ยยางมันสิออก เขาว่ายางโดนหน่วยมัน ยางมันต้องออก
อ๋อ มันต้องตัดจังซี่
แม่น นี่ยางต้องตัด
จำไว้เด้อครับเด้อ ตัดจังซี่เด้อ กล้วยจังสิงาม หน่วยมันจังบ่เลอะ โอ้ย งามอยู่ งามอยู่ โอเค โอ้ย ตัดได้งามครับ นี่แหละครับ ตัดจังซี่ครับ ผมก็กำลังฮู้นี่แหละครับ จากผู้ฮู้เพิ่นนี่ ที่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย
บ่เด้อครับเนี่ย พิธีเนี่ยต้องทีเดียวเลยครับเนี่ย ปัด ได้ทีเดียวเลยครับผม
โอ้ ตัดจังซี่เอง
ต้องทีเดียวนะครับเนี่ย ปัด
เออ น่า เบิ่งคนตัดบาดนี้ ให้เบิ่งมีด ให้เบิ่งมีด
นี่แหละครับประโยชน์มื้อนั้นน่ะ โอ้ เฮ็ดมื้อนั้น นี่แหละครับ มีดตัดกล้วยโดยเฉพาะ
ครับ